สวัสดีครับ คน นี้เช้าวันที่สี่ครับเป็นเวลา ตีสี่ศูนย์ศูนย์น นี้เราอยู่ที่ ไร่กำนันเกรียงศักดิ์นะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ดักกุ้งครั้งแรกนะฮะ ตอนนี้เวลาตีสี่นะ นะครับ ก็ จะมาดักคอนโดกุ้งนะครับครั้งแรกกุ้งขาวเรา ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สิบสองนาทีนะฮะ ตอนนี้โดย นี่ครับ ลงดักกุ้ง แล้วก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าเราถึงจะ มากู้ฮะ ดูกุ้งขาวบ่อกุ้งขาวที่เราปล่อยไป เมื่อวันที่
ไม้อันไม้
ที่แปดนะฮะ มีไม้นะครับ ที่แปด เห็นนะครับมืดมืดหน่อย อันนี้ครับ <coughs> ผู้ช่วยนะฮะ
พุ่งมาพุ่งมา
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขา
ไปยัง นี่ก็จะเป็น จากคอนโดนะฮะสี่ปาก นะครับ ตอนนี้ตีสี่ยี่สิบนาทีได้ครับ อ่า นี่ก็ยังตีน้ำอยู่นะฮะ เดี๋ยวประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงนะฮะเราจะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง <coughs> ว่าผลผลิตขนาดไหน <coughs> น้ำมันต้องลอยมีอากาศเหมือนเหมือนปลาป่ะ
ไม่ต้องไปละ
ให้จมเลยเหรอ
ผมได้
นี่ครับ อันนี้ โอ้ยุงนะครับนี่คืออาหารล่อนะ <coughs> นี่ยุงทั้งนั้นเลย แล้วสาดเนี่ยสาดหลังคอนโดเหรอ <coughs> ฮะ อ่าฮะ ลองฟั่ม
เอาคอนโดมา
ฮะ
คอนโดมาก่อน
คอนโดครับ อันนี้เขาเรียกว่าคอนโดนะ คอนโด นี่ครับตัวอุปกรณ์ดักกุ้งอยู่นี่ครับ อุปกรณ์ดักกุ้ง เห็นไหม นะครับ นี่ เราเช็คกุ้ง ตรงไหนนะ นี่กุ้งยังตีอยู่นะ ตีออกซิเจนกุ้งครับ อ๋อนี้ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ตั้งแต่หัวค่ำนะ ก็มีไม้ ครับผม นี่หลังที่สองนะครับ ที่ คอนโดกุ้งนะฮะ อันที่สอง เราเช็คประชากรกุ้งได้ครับ อันนี้เป็นเวลาตีสี่ ครึ่งครับเกือบตีห้าแล้ว นี่ต้องอุปกรณ์ ต้องอุปกรณ์
หารหารหาร
อาหารเหรอ อาหารล่อนะครับ อ่ะ อ่ะ เอาคอนโดอีกป่ะ ฮะฝั่งนู้นเหรอฝั่งละสองเหรอ นี่ฮะผมมีเขียดด้วยนะครับตอนเช้าๆนะครับเขียดอ๋อ เดี๋ยวตอน เจ็ดแปดโมงนะครับเราจะมาดูกัน ว่า ผลผลิต มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนเจ็ดโมงแปดโมง นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะ เอาอีกอันนะ ทั้งหมดจะมีสี่อันครับ ก็ดักฝั่งละสองนะครับ บ่อจำนวนสองไร่ อืม อาหารพอไหม อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ ใช่ฮะ <laughs> ตัวอะไรวะนะ นี่ครับหลังที่สามนะครับ อันนี้เป็นผ้าใบดูดน้ำเราปะเนี่ย อันนี้เราไม่ใช้แล้วครับเราจะใช้หัวโน้น เฮ้ยบ่อนี้ต้องใช้บ่อนี้อยู่ดีใช่ป่ะ บ่อนี้ก็ต้องผ่านบ่อนี้ นี่ครับหน้าตา คอนโดกุ้งนะ จุดนะครับ เฮ้ยมีกุ้งกระโดดด้วยนะ
โอ้โห บอกกุ้งเหรอ
น่าจะหลายไซส์ว่ะดูแล้ว
อืม
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้านะฮะว่า เดี๋ยวเช้าเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ก็ นี่ครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับ อืม เดี๋ยวมาติดตามลุ้นตอนเช้าดูนะครับว่า ผลงานเราจะเป็นยังไง